หม้อไง
หน้าหม้ออะไรแล้วเกี่ยวอะไรหูดำวะ
แกเคยเห็นหม้อไหม
อืม
หูมันสีอะไร
หูหม้อหูหม้อสีดำไหม
นั่นไงไอ้หน้าหม้อเก็ตยัง
อืมโอ้โหน้องกุ๊กถ้าเจอต้องเคลียร์หน่อยละจะไปส่งที่คณะดันมาหลอกด่าเราได้
ผู้หญิงไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะเว้ย แล้วเขาก็ไม่ได้ชอบแกทุกคนด้วยเข้าใจ
เฮ้ยแต่ฉันว่าเว้ยผู้หญิงที่เขาอยู่ในรถอ่ะเขาชอบฉันว่ะ
เอาอีกแล้ว คิดไปเองแล้วบางทีเขาอาจมีแฟนแล้วก็ได้ หรือเขาอาจจะไม่ได้ชอบทอม
เฮ้ย เฮ้ยของเงี้ยมันต้องพิสูจน์เว้ย
เฮ้ย
โอ้โห มึงสองตัวนี่ช้าทุกทีเลย
ไอ้นัทเลยมันเจอเด็กใหม่อีกแล้ว
แล้วเหรอ
ถ้ามันถูกเด็กหลอกด่าว่าหูดำเว้ยแต่มันไม่เก็ต
เฮ้ยตอนเนี้ยเก็ตแล้วเว้ย
ไอ้หูดำ ไอ้หน้าหม้อเอ้ย
มึงอะไรก็ไม่รู้
หูดำ ไอ้หน้าหม้อ ไอ้ไอ้หูดำเอ้ย
เฮ้ยติ๊ก งานฟิวเชียอะไรมึงเนี่ยแต่งตัวอย่างกับจรัญมโนเพชร
จรัญเชี่ยอะไรนี่อาจารย์เฉลิมไกรเว้ย
เฉลิมไกรบ้าอะไรเฉลิมชัยเว้ย
เออนั่นแหละมันก็เหมือนเหมือนกันแหละมึงไม่เข้าใจหรอก ไอ้ศิลปะ ต้องใช้จิตวิญญาณ
ศิลปะเฉลิมชัย มองไงก็จรัญ
หายไปเลยไอ้นัท วันนี้พาใครมาวะ โอ้โหเล่นลูกพูดเลยนะเว้ย
อ้าวน้องเจนนี่รุ่นพี่ของพี่เอง อยู่วิทย์วะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า อ่ะตามบายตามบายเอาเลย
โอเคเจอกัน น้องเจนจะกินอะไรคะเดี๋ยวพี่สั่งให้
คุณแม่โทรมาค่ะ ก็ถ้าพี่นัทจะทานอะไรสั่งก่อนได้เลยนะคะ ค่ะคุณแม่
เฮ้ย แกว่ะ หล่อกว่าตั้งเยอะ
นี่แกว่าอะไรของแกเนี่ยนัทส่งไปแบบเนี้ยอาจารย์เขาได้เอาไปตากปลาสลิดแน่มีสมาธิหน่อยดิวะ
เฮ้ย แกก็รู้ว่าตอนเนี้ยสมาธิฉันไปอยู่ที่ไหน
เฮ้ย
ตกใจเหี้ยเลย
วันนี้มึงเป็นอะไรเนี่ย
ดูไม่ออกไง หมอวันทิพย์เว้ย
พรุ่งนี้มึงไม่เป็นไอน์สไตน์ไงวะ
ไม่อะกูไม่ชอบ
พี่คะ พี่นัทอยู่ไหมอะคะ
ยืนแบนเป็นไม้กระดานอยู่นู่นน่ะ
พี่อยู่นี่
นั่น ดูมันเตะของกูอีกแต่เล่นไปเล่นดนตรี Thai ไหนวะ
ไปด่าเขาทำไมเนี่ย
เหลืองกู
วันนี้ไม่ไปผ่าศพไง
จะพามึงเนี่ย
ก่อนก่อน
เอาหมาออกจากปากมึงนี่แหละ
เอาออกจากปากมึงก่อนไหม
ของกูเอา
เหงือกมึงอะเอาเหงือกเข้าไปอะ
พวกมึงดูมันวาดดิ ดูดิ
สุดยอดไปเลยว่ะ
โอ้ยควายเด็กปหนึ่งยังทำได้เลย
ไม่รู้อะไร เนี่ยแม่งเรียก pure art ไม่มีการปรุงแต่งอะไรเลยโอ้โห ดูเส้นมันมันมีพลัง มันใช่อ่ะมันมีจิตวิญญาณของศิลปะไม่มีการปรุงแต่งอะไรเลย
สรุปมึงเป็นใครกันแน่เนี่ยนะ
เออนั่นแหละอารมณ์ศิลปินเว้ยมันขึ้นขึ้นลงลงไม่รู้หรอกอีโอ้โหมึงดูเส้นมันลงแม่เอามาจากข้างในอะไม่มีการปรุงแต่งอะไร
ช่วยด้วย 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 โห หลับอยู่อ่ะ อันนี้อะนะ แม่ ฮะ กำลังเข้าตัวเมืองเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย แกทำอะไรเนี่ย
เห็นบอกว่ารถเสีย เราเอางานมาให้รุ่นพี่อ่ะ แล้วก็จะแวะรับไปมหาลัย แล้วแก
ไม่ไม่ต้องพูดเลย แล้วก็ไม่ต้องถามด้วย แล้ววันเนี้ยฉันก็ไม่ไปมหาลัยด้วย อายมาก
แดกเข้าไป ในนามของซูเปอร์แมนเนี่ยนะ กูขอบอกเลยว่าให้มึงเมาให้ตายนะ เขาไม่กลับมาคืนดีกับมึงหรอก
เออปลอบใจเพื่อนรักมึงได้ดีมาก
โอ้ มึงอะตั้งสติดี แล้วพรุ่งนี้เขาไปง้อน้องเขา ผู้หญิงอะเขาชอบคนพูดจาดี ก็ดูมึงดิไปปากหมาใส่เขาใครใครก็โกรธ
กูผิดตรงไหนวะกูเป็นคนตรงๆกูพูดตรงๆ อยากรู้อะไรกูก็ถามว่าตรงๆกูแค่ถามน้องเขาว่าน้องก็ทำไมน้องส้นตีนเหม็นจังแค่นี้ไม่โกรธด้วยวะ
เฮ้ยยิงงานก็สู้แมน กูเป็นน้องเขาเนี่ยกูจะฆ่ามึง
เฮ้ย อยู่นี่กันเหรอ ฮัลโหล
แล้วแม่แกกลับไปแล้วเหรอ
เออกับเรา
เออ เรื่องเมื่อเช้า
ไอโด
เรื่องเองแต่งกันหญิงใช่ไหมพวกกูรู้กันหมดแล้ว
แกแต่งเป็นหญิงอ่ะ สวยมากนะเว้ย ปีนี้ลองประกวดนางงามเชียงใหม่ดูไหม
เฮ้ย เลิกพูดไปเลย กูขอละจริงๆ พวกมึงช่วยแบบไม่พูดถึงเลยอ่ะ เออ ขอร้องจริงๆ
แม่มึงเคยโดนทอมหักอกไงวะจึงไม่ชอบให้ลูกเป็นทอมอ่ะ
ไอ้ติ๊ก แกเลิกพูดไปเลย จริง
กูไม่ใช่ติ๊กเว้ยกูสู้แหม เออ
เอ้ยป๊อกอกหักอีกแล้วเหรอ ทำไมหนังกินเรื่องกินเรื่องอกหักทั้งทีก็ต้องกินเหล้าทุกเรื่องเลยวะ ฮะ มันมีอะไรดีในกินเหล้าเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องกลัวตัวแมนอยู่นี่แล้ว
เฮ้ย ของฉัน